แต่ฉันก็ทำตามที่คุณอายสั่งทุกอย่างเลยนะคะ
ฉันเนี่ยนะสั่งให้เธอทำแบบนี้ ฉันว่าเธอควรไปจูนสมองใหม่ไหม อะไรก็ไม่รู้
เอ้าคุณช่วยทิ้งขยะให้ลงถังขยะหน่อยสิคะ
แกกล้าดียังไงมาสั่งผู้จัดการคนใหม่อย่างฉัน แกมันเป็นแค่แม่บ้าน
ป้าไม่ได้สั่งนะคะ แค่ป้าพูดดีๆ ว่าให้คุณน่ะเอาขยะของคุณน่ะทิ้งลงถังหน่อยค่ะ ถังอยู่ตรงนี้ค่ะ
แกเป็นแม่บ้าน มีหน้าที่เก็บกวาดก็เก็บไป ส่วนฉันจะทิ้งตรงไหนก็เรื่องของฉัน เข้าใจไหมอีแก เพราะฉะนั้นเก็บด้วยนะ
กาแฟที่สั่งได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ฉันว่านะผู้จัดการคนใหม่คนเนี้ยร้ายไม่เบาแน่เลยอะ เพราะเห็นหลายคนก็พูดมาแบบนี้อะ
ก็เด็กเส้นท่านประธานก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม ดูดิทำกับป้าไปได้ไงอะ
เออ สงสารป้าว่ะ
อืม อืม ดูดิแกดูหน้าป้าดิ
สมองมีปัญญาทำแค่นี้เหรอ ถึงทำงานออกมาได้แบบเนี้ย
แต่ฉันก็ทำตามที่คุณอายสั่งทุกอย่างเลยนะคะ
ฉันเนี่ยนะสั่งให้เธอทำแบบนี้ ฉันว่าเธอควรไปจูนสมองใหม่ไหม
อุ๊ย
เอางานไปทำมาใหม่ ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะ
ค่ะได้ค่ะ
สงสัยแกคงต้องไปเลี้ยงควายที่บ้านแล้วละมั้ง สมองทำงานได้แค่เนี้ย
ก็คุณอายให้งานฉันมาแต่คุณอายไม่เคยอธิบายให้ฉันฟังนี่คะ
แกกล้าเถียงผู้จัดการอย่างฉันเหรอ แกอยากตกงานใช่ไหม
ผู้จัดการนี่ก็เป็นพนักงานเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
แล้วแกยุ่งอะไรด้วย แกเป็นแค่แม่บ้าน มายืนเสนอหน้าอะไรตรงนี้
พอดีฉันจะมาทำความสะอาดตรงนี้ค่ะ มันมีขยะ แต่ขยะที่เนี่ยก็สะอาดกว่าปากคนบางคนที่นี่นะคะ
นี่แกกล้าว่าปากฉันสกปรกเหรอเยันแม่บ้านฉันต่ำ
คุณเอาอะไรมาวัด ว่าใครต่ำใครสูง ถึงคนจะใหญ่โตมาจากไหนอะแต่ถ้าคุณไม่มีความเป็นผู้นำอะ คุณก็แค่พนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
ก็เพราะไร้การศึกษาแบบนี้ไง ถึงเป็นได้แค่แม่บ้านอะ
ใช่ ถึงฉันจะเป็นแม่บ้านอะ ไร้การศึกษา แต่ฉันก็มีปริญญาชีวิต ที่สามารถเลี้ยงชีวิตตัวฉันเองได้
งั้นก็เก็บไว้ใช้ชีวิตจนๆของแกแล้วกัน พวกแกสองคนน่ะ เตรียมตกงานได้เลย ฉันจะบอกท่านประธานให้ไล่แกสองคนออก
แล้วรู้ได้ไงว่าท่านประธานจะเชื่อคุณ
ก็ลองดูแล้วกันนะ ระหว่างผู้จัดการฝ่ายขายดีเด่นอย่างฉัน กับแม่บ้านอย่างคุณ แล้วก็พนักงานต้อยต่ำอย่างคุณ ท่านประธานจะเชื่อฟังใคร
ขอบคุณนะคะป้า
คุณอายมาแล้วค่ะ
เชิญนั่งครับ ที่ผมเรียกคุณมาพบในวันนี้ ก็เพราะว่าผมมีเรื่องจะชี้แจงให้คุณได้ทราบนะครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
คือบริษัทของผม มีการประเมินการทำงานของพนักงานทุกคนนะครับ และผลการประเมินก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมยอมรับมากนะครับกับการทำงานของคุณ แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่คุณไม่ผ่านการประเมินของบริษัทของผมครับ นั่นก็คือเรื่องการทำงานให้เหมาะสมกับตำแหน่งครับ
ใครเป็นคนประเมินเหรอคะ
แม่บ้านครับ
แม่บ้านเหรอคะ
ใช่ครับ แม่บ้านเป็นคนประเมินการทำงานของพนักงานทุกคน ก็เพราะว่าแม่บ้านเป็นคนที่ใกล้ชิดกับพนักงานทุกคนมากกว่าผม คุณเป็นคนแรกนะครับ ที่ไม่ผ่านการประเมินนี้ คุณอาย แล้วคุณก็ไม่ต้องให้ผมบอกเหตุผลนะครับ ว่าทำไมถึงคุณไม่ผ่าน ป้าครับ แล้วก็คุณไอซ์ เชิญคุณกลับไปทำงานได้แล้วครับ
ได้ค่ะ
ส่วนคุณอาย คุณต้องเลือกแล้วนะครับ ว่าคุณจะแก้ไขใหม่ หรือว่าคุณจะหางานใหม่ทำ
อ้าวเฮ้ยไอ้น้อง เอารถฉันไปล้างด้วย ขัดนอกขัดในให้สะอาดเลยนะเว้ย แล้วใหญ่รถฉันเป็นรอยนะเว้ย ราคามันแพง
ได้ครับ
เสร็จแล้วอ่ะ เอามาให้ฉันที่ร้านกาแฟ
ได้ครับได้ครับ
เสร็จแล้วก็ไปสิ เป็นไงบ้างจ๊ะแม่จ๋ารอนานไหมจ๊ะ
สักพักหนึ่งอ่ะพี่ ไหนพี่บอกว่าจะพาฉันไปกินข้าวกับแม่ไง แล้วนัดมาที่นี่ทำไมอ่ะ
เอา จะไปหาแม่คุณทั้งทีมันก็ต้องดูดีนิดนึงพี่ก็เลยเอารถมาล้างนี่ไง ถ้าขืนไปเขอะๆแบบเนี้ยเดี๋ยวแม่คุณจะว่าเอาได้นะ
อ้าวพี่แล้วแบบนี้มันจะนานไหมอ่ะต้องพาแม่ไปกินข้าวอีกนะ แล้ว วันนี้พี่ไม่ได้ทำงานเหรอ
อ๋อ เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ผมเป็นถึงผู้จัดการ จะเข้าออฟฟิศตอนไหนก็ได้
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ของผมเอาเป็น กาแฟที่มีชื่อแล้วก็แพงที่สุดในร้านครับ
อ๋อ กาแฟที่นี่น่ะมีชื่อทุกชนิดแหละค่ะ แต่ถ้าแพงที่สุดเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
แม่ค้านะขี้เล่นนะครับ รีบไปทำมาไป
ค่ะ
ก่อนที่ผมจะหมดอารมณ์อยากกิน
สักครู่นะคะ
เอาหน้า ใจเย็นเดี๋ยวก็ได้ไป
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ย ไอเด็กล้างรถ แกล้างรถยังไงวะรถฉันเป็นรอยเนี่ย
นี่มันเป็นรอยเก่านะครับ
จะรอยเก่าได้ไงวะ ก่อนที่กูจะให้มึงเอาไปล้างอ่ะกูเดินดูรอบหมดแล้ว มึงผิดมึงก็ต้องยอมรับผิดสิวะ
แต่ มัน
มึงไม่ต้องมาเลย มึงจะรับผิดชอบยังไงมึงว่ามา แต่กูว่า เด็กล้างรถอย่างมึงอ่ะคงไม่มีปัญญาชดใช้กูหรอก ลำพังเงินเดือนมึงจะพอกินข้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้ มึงไปเรียกเจ้านายมาคุยกับกูไป ไปที่
พี่ แค่นี้เองมันไม่เป็นไรหรอกพี่ แต่ แม่รอแล้วนะพี่
ได้จ้ะ โชคดีของมึงนะเว้ย ที่แฟนกูรีบ ไม่งั้นเรื่องนี้กูไม่จบแน่ ส่วนค่าล้างรถกูไม่จ่ายนะเว้ยเพราะว่ามึงทำรถกูเป็นรอย
ขอโทษนะครับ ถ้าคุณไม่จ่ายค่าล้างรถคุณก็เอารถคันนี้ออกไปไหนไม่ได้
ทำไมกูจะเอาไปไม่ได้วะ ฮะมึงเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาสั่งกู รถของกูกูจะไปไหนก็ได้ไอ้กระจอกเว้ย
ขอโทษนะครับ คุณแน่ใจเหรอว่ารถคันนี้เป็นของคุณ
ก็สิว่ารถกูแล้วมึงทำไมฮะ
เดี๋ยวก่อน แต่ฉันว่ารถคันนี้น่าจะเป็นรถของคุณพ่อฉันมากกว่านะคะ
คุณอีฟ
ใช่ ฉันเอง นายจำฉันได้ด้วยเหรอ แล้วตกลงรถคันนี้ เป็นของใครในหลุย
เป็นรถของ คุณพ่อคุณหนูครับ
เออหลุย เดี๋ยวเราไปร้านที่ car care เพื่อนฉันหน่อยสิพอดีฉันมีธุระน่ะ จะคุยกับลูกค้า เออแล้วถ้าเกิดล้างรถเสร็จแล้วเนี่ยแวะไปเอาเอกสารที่บ้านให้ฉันด้วยนะ
ได้ครับเจ้านาย
อ้าวพ่อ แล้วนั่นในหลุยเขาจะขับรถไปไหนอ่ะ หนูว่าจะยืมรถพ่อขับไปหาลูกค้าซะหน่อย พอดีรถหนูอ่ะเข้าศูนย์อยู่อะค่ะ
พ่อให้เจ้าหลุยมันเอารถไปล้างน่ะ แต่ถ้าเกิดหนูอยากจะใช้รถอ่ะเดี๋ยวพ่อโทรให้มันเอารถกลับมาก่อนก็ได้นะ
ถ้างั้นไม่เป็นไรค่ะ ก็ล้างให้เสร็จก่อนก็ได้ เดี๋ยวตอนไปรับรถเดี๋ยวหนูไปเอาเอง เพราะว่าหนูมีเคลียร์เอกสารต่ออีก2-3 ฉบับอะค่ะ
หนูจำ car care เพื่อนพ่อได้ใช่ไหม
จำได้เคยไปค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อจะโทรบอกเจ้าโด่งมันก่อนว่าหนูจะไปเอารถนะ
ได้จ้า
อะไรนะพี่ ไหนพี่บอกว่าเป็นรถของพี่ไง แล้วที่พี่บอกว่าเป็นผู้จัดการบริษัทอ่ะ มันคืออะไรอ่ะพี่
ตกลงนายจะบอกเอง หรือว่าจะให้ฉันเป็นคนบอก
พี่เป็น คนขับรถให้เจ้านาย แล้วก็ นี่ก็เป็นรถของเจ้านายจ้ะ
อะไรนะพี่ ถ้าพี่บอกฉันตรงๆอ่ะ ฉันจะไม่โกรธไม่เกลียดอะไรพี่เลย แต่นี่พี่โกหกฉันอ่ะ พี่มันโคตรตอแหลเลยอ่ะ ฉันรับไม่ได้จริงๆว่ะพี่
ไม่ เดี๋ยวก่อนไม่
อ๋อในหลุย นี่อีกเรื่องนะ นี่คุณโด่งเขาไม่ใช่แค่เด็กล้างรถอย่างที่นายคิดนะ เขาเป็นเจ้าของเต็นท์รถคาแคร์ และเขาก็เป็นลูกชาย ของเพื่อนพ่อฉันด้วย
เจ้าของคาแคร์
ใช่เนี่ยแหละเจ้าของคาแคร์
เออ
อ้าวโดง พอดีอามีธุระจะคุยกับพ่อโดงสักนิดหนึ่ง
สวัสดีครับอา
สวัสดีครับ
พอดีพ่อไปดูงานอีกสาขาหนึ่งครับเย็นๆน่าจะกลับเดี๋ยวคุณอาไปรอด้านในเลยนะครับ
อ๋อได้ แล้วเด็กไปไหนหมดอ่ะ จะให้ล้างรถซะหน่อย
ช่วงนี้เทศกาลครับอาคือเด็กลากลับบ้านกันหมดอ่ะอีก2-3 วันน่าจะกลับ
อืม
ถ้าคุณอาจะให้ผมล้างรถผมล้างให้ได้นะครับ
โด่งทำได้ด้วยเหรอลูก
อ๋อได้ครับคุณอาพ่อเคยสอนมานะครับถ้าจะสั่งจะสอนใครเนี่ยคือต้องทำเป็นซะก่อนครับ
อืมพ่อเรานี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ครับ
อืม อ่ะ งั้นเดี๋ยวอาฝากด้วยแล้วกันนะ
ครับคุณอา นี่รอยนี่คุณอาไปโดนอะไรมาครับ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกไปโดนกิ่งไม้มานะ
กิ่งไม้ ครับ
ฝากด้วยนะ
ครับคุณอา
คุณโด่งครับ ผมขอโทษนะครับ คุณโด่งที่ผมทำนิสัยแย่ๆกับคุณโด่งนะครับ ผม
คุณหลุย คุณไม่ต้องขอโทษผมหรอก ผมอยากจะสอนอะไรคุณสักเรื่องนะ การเป็นลูกน้อง ลูกจ้าง เจ้านายหรือเจ้าของเนี่ยนะ ทุกคนล้วนมีความศักดิ์ศรีความเป็นคนเท่ากันนะ แตกต่างกันที่สายงานและอาชีพความรับผิดชอบนะเราควรให้เกียรติกัน อย่ามองข้ามความเป็นคนของกันและกัน การแต่งตัวนะ มันไม่ได้บ่งบอกเลยว่าใครรวยหรือจนสูงหรือต่ำ การให้เกียรติกันเนี่ยสิ มันมีค่าที่สุดในการใช้ชีวิต ของคนในสังคมเนี่ย
ครับคุณโด่ง เดี๋ยวผมจะจำไว้เป็นบทเรียนนะครับ และผมสัญญาเลยนะครับว่า ผมจะเลิกทำนิสัยแย่ๆแบบนี้นะครับ และผมก็ต้องขอโทษคุณโด่งจริงๆนะครับ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวกลับเข้าไปบริษัทเนี่ย เข้าไปหาคุณพ่อฉันด้วยนะ ฉันว่าคุณพ่อเนี่ยน่าจะมีเรื่องคุยกับเธอเยอะเลย
ได้ครับคุณหนู
โด่ง เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ พอดีฉันต้องไปหาลูกค้าด้วยอ่ะ
ครับผม
กุญแจจ้ะ
ครับ
หลบไปสิ
ผม ขอตัวก่อนนะครับคุณโด่งสวัสดีครับ